เพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลจากด้านทิศเหนือในแนวตะวันตกถึงตะวันออก เชื่อมโยงอำเภอเมืองนนทบุรี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สู่เขตหลักสี่ เขตบางเขน เขตคันนายาว และเขตมีนบุรี พร้อมเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่ในเส้นทางสายหลัก ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนสามารถเดินทางเข้าสู่ย่านใจกลางเมืองได้อย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย จึงได้ดำเนินการศึกษาทบทวนรายละเอียดความเหมาะสม ปรับปรุงแบบ และจัดเตรียมเอกสารประกวดราคา โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแครายถึงมีนบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงข่ายระบบขนส่งมวลชนทางราง ทั้งนี้จากการศึกษาทบทวนความเหมาะสมของโครงการ พบว่ารถไฟฟ้ารางเดี่ยว โมโนเรล แบบคร่อมทาง มีความเหมาะสมมากที่สุด เนื่องจากมีผลกระทบน้อย แต่ตอบสนองต่อความต้องการเดินทางของประชาชนได้เป็นอย่างดี โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแครายมีนบุรี มีระยะทางประมาณ 34.5 กิโลเมตร สำหรับแนวเส้นทางเริ่มต้นบริเวณศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี ผ่านแยกแคราย ถนนติวานนท์ ห้าแยกปากเกร็ด เลี้ยวเข้าถนนแจ้งวัฒนะ ผ่านแยกหลักสี่ อนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ วิ่งไปตามถนนรามอินทรา และสิ้นสุดโครงการที่บริเวณถนนรามคำแหง ใกล้กับทางแยกร่มเกล้า มีสถานียกระดับทั้งหมด 30 สถานี ได้แก่ 1. สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี 2. สถานีแคราย 3. สถานีสนามบินน้ำ 4. สถานีสามัคคี 5. สถานีกรมชลประทาน 6. สถานีปากเกร็ด 7. สถานีเลี่ยงเมืองปากเกร็ด 8. สถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 28 9. สถานีเมืองทองธานี 10. สถานีศรีรัตน์ 11. สถานีแจ้งวัฒนะ 14 12. สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 13. สถานี TOT 14. สถานีหลักสี่ 15. สถานีราชภัฏพระนคร 16. สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ 17. สถานีรามอินทรา 3 18. สถานีลาดปลาเค้า 19. สถานีรามอินทรา 20 สถานีไมยลาภ 21 สถานีวัชรพล 22 สถานีรามอินทรา 40 23 สถานีคูบอน 24 สถานีรามอินทรา 83 25 สถานีวงแหวนตะวันออก 26 สถานีนพรัตนราชธานี 27 สถานีบางชัน 28 สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ 29 สถานีตลาดมีนบุรี และ 30 สถานีมีนบุรี รูปแบบรถไฟฟ้า เป็นระบบรถไฟฟ้ารางเดี่ยวแบบยกระดับโมโนเรล รองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 1,000 คนต่อขบวน โดยรถไฟฟ้า 1 ขบวนมีจำนวน 6 ตู้ ภายในขบวนรถติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อย่างครบถ้วน พร้อมระบบล้อยาง ลดเสียง และป้องกันความสั่นสะเทือน เพื่อความสะดวกสบายและปลอดภัย รูปแบบสถานี รูปแบบสถานีเป็นสถาปัตยกรรมไทยร่วมสมัย ภายใต้แนวคิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จึงไม่บดบังความสวยงามของทัศนียภาพเดิม โดยรูปทรงอาคารได้ออกแบบให้เป็นอาคารเปิด มีหลังคาลดชั้น และช่องแสงเพื่อระบายอากาศ และเพิ่มแสงสว่างภายในอาคาร ศูนย์ซ่อมบำรุง ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด 229 ไร่ ที่จุดสิ้นสุดโครงการ บริเวณทางแยกร่มเกล้า ภายในบริเวณประกอบด้วยอาคารสำนักงาน โรงซ่อมหนัก โรงซ่อมเบา ทางวิ่งทดสอบ พื้นที่สำหรับทำความสะอาดรถไฟฟ้า และโรงจอดรถไฟฟ้า สำหรับผู้ขับรถยนต์ส่วนตัว รฟม.ได้สร้างอาคารจอดแล้วจร ที่สามารถจอดรถได้ 3,000 คัน ไว้ภายในบริเวณเดียวกับศูนย์ซ่อมบำรุงอีกด้วย